สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกาแชนแนลเนาะจ้ะ มื้อนี้แตนจะมาปอกบักนัด เอ๊ะ ปอกบักนัดไผก็ปอกเป็นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ปอกเปลือกแล้วก็แกะตาเนาะ แต่ว่าแตนมีวิธีใหม่ อาจจะเป็นวิธีที่หลายๆ คนรู้แล้วเนาะจ้ะว่าปอกแบบใด อันนี้แตนก็เพิ่งรู้ว่ามีการปอกแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งว่าแตนจะปอกสับปะรดแบบใดที่บ่ปอกเปลือก บ่แกะตาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งการปอกเลยจ้า อันดับแรกนี่แตนก็จะปาดหัวจุกสับปะรดออกก่อนเนาะ ปาดหัวท้ายเลย อันบักนัดนี่แตนก็ไปล้างแล้วเด้อจ้ะ ล้างขัดเปลือกให้สะอาดเลยจ้ะ เพราะว่าเฮาจะบ่ได้ปอกเปลือกเนาะ ก็จะไปล้างทำความสะอาดก่อน เฮาจะปาดหัวท้ายเลยจ้า ขอบอกก่อนเด้อจ้ะว่านี่คือเป็นการปอกบักนัดที่บ่ปอกเปลือกบ่แกะตาครั้งแรกที่แตนเคยเฮ็ดเนาะจ้ะ เฮาจะมาลองเบิ่งว่ามันปอกออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นจั่งใด มันจะกินได้บ่ มันจะเละบ่นะจ๊ะเนาะ นี่คือการครั้งแรกที่แตนปอกเนาะจ๊ะเนาะ ทุกคนเนาะจ้ะ ทุกมื้อครั้งแรกนี่เกิดขึ้นได้ทุกมื้อเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นว่ามื้อนี้เฮาไปเที่ยวไส ตรงนี้เฮาบ่เคยไป เป็นครั้งแรกที่เฮาไป อาหารอันนี้เฮาเคยกินครั้งแรก ครั้งแรกนี่เกิดขึ้นได้ทุกมื้อเนาะจ้ะ ทุกคนเนาะ แตนก็จะมาปอกเลย ออกนอกเรื่องไป <laughs> พอเฮาปาดหัวท้ายแล้ว แตนก็จะผ่าเคิ่งเนาะจ้า ผ่าเคิ่งเลย นี่ สับปะรดฉ่ำๆ เลยจ้า นี่จ้า มาเบิ่งการปอกเลยจ้า บักนัดลูกนี้แตนซื้อมา ลูกนี้ก็ 40 บาทเนาะจ้ะ แพงเหมือนกันเนาะ แต่ว่าขอบอกว่านี่หวานฉ่ำมากเลยจ้า แตนก็จะปาดตามร่องนี่เลยจ้ะ ร่องไอ้สับปะรดนี่เลยจ้ะ ตามหน่วยตามันนี่เนาะ ปาดลงไปเลยจ้า นี่คือการปอกครั้งแรกเนาะจ้ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ทุกคนเฮาก็ต้องลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าการปอกสับปะรดมันเป็นแบบใด สิ่งใดที่เฮาบ่เคยเฮ็ด เฮาก็ลองเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดได้ไหม ว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะจ้ะ บ่ลองบ่รู้เนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง แตนก็จะปาดเป็นริ้วๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งว่าหน้าตาสับปะรดที่แตนปอกแบบที่บ่ต้องปอกเปลือกแกะตาเนาะจ้ะ ว่ามันจะเป็นแบบใด แล้วแตนก็จะไขว้มาอีกทางหนึ่ง ก็ปาดเลยจ้า ตามรอยคือเก่าเนาะ ว่าจะเป็นยังไง มีดก็บ่ค่อยคมเด้อจ้ะ คล้ายๆ กับปอกไปแบบเลื่อยเอา มาเบิ่งกันจ้าว่ามันเป็นแบบใด มันก็จะปอกยากแน่จ้ะ เพราะว่าเฮาปาดไปข้างหนึ่งแล้ว พอมาหั่นข้างนี้ปุ๊บ มันก็จะหลุดเนาะจ้ะ หลุดลุ่ยออกมาข้างๆ <laughs> เป็นการปอก <laughs> ที่ทุลักทุเลมากเลยจ้ะ มันก็จะแตกออกเนาะ มาเบิ่งกันจ้าว่าแตนจะปอกบักนัดนี่สำเร็จไหม โอ้ย ลำบากเด้อจ้ะ ถ้ามีดคมๆ นี่เนาะ ถ้าปาดชึบเดียวจั่งซี้มันก็จะได้ อันนี้มีดแตนบ่ค่อยคมปานใด เฮาต้องใช้การเลื่อย แล้วเวลาปอกแล้วมันก็เลยแบบ ชิ้นมันก็เลยหลุดออกมาเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ มาเบิ่งกันจ้า จะสำเร็จบ่ โอ้ ทุลักทุเลมากเลยจ้ะ <laughs> โอ้ย ล้ม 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 จับขึ้นมา จับขึ้นมา นี่จ้า ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแตนจะเอาใส่จานด้วยจ้า จะเป็นการเสิร์ฟแบบใส่ เสิร์ฟทั้งเปลือกแบบนี้เลยจ้ะ เวลานั้นเราก็จะแกะออกมาเลยเนาะ จะแกะขึ้นมาแบบนี้ จะแกะยากแน่เนาะ นี่จ้า จะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ มีแอบชิมเนาะจ้ะ หวานจ้ะ หวานฉ่ำเนาะจ้ะ เดี๋ยวแตนจะปอกอีกชิ้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แกะไอ้ชิ้นนี้อาจจะปอกบ่งามปานใด เดี๋ยวจะมาแก้ตัวอีกชิ้นหนึ่งจ้า ว่าแตนจะปอกมาเป็นแบบใดเนาะจ้ะ อันนี้ก็เฮาก็เก็บไว้ก่อน เฮาก็จะเอาอีกชิ้นหนึ่งมาปอกเลย ก็เฮ็ดแบบเก่าจ้ะ แบบเดิมเลย จะผ่าตามริ้วคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เฮามาฟังประโยชน์ของสับปะรดเนาะจ้ะ ว่ามีอิหยังแหน่เนาะ ในตัวสับปะรดนี่จะมีวิตามินซีและเบต้าแคโรทีนเนาะจ้ะ เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่ให้ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเนาะจ้ะ นอกจากนี้ยังมีไฟเบอร์ มีไฟเบอร์หลายเนาะจ้า เมื่อเรารับประทานเข้าไปจะทำให้ลำไส้เรามันอ่อนนุ่มท้องบ่ผูกเนาะ ซอยดูดซึมไขมัน สารพิษ สารก่อมะเร็งที่อยู่ในลำไส้ออกมาได้จ้า ประโยชน์หลายเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังอีกเนาะว่ามีหยังแหน่ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันกับร่างกายให้แข็งแรง จากวิตามินซีที่มีอยู่ในตัวสับปะรดน่ะสูง และทำให้ร่างกายติดเชื้อยาก และต่อสู้กับโรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเนาะจ้า โอ้ ประโยชน์แบบนี้เนาะ จะซื้อมากินเนาะจ้ะเนาะ วิตามินซีที่อยู่ในสับปะรดนั่นจะซอยบรรเทาอาการหวัด ขับเสมหะในลำคอได้จ้ะ การกินสับปะรดเป็นประจำซุมื้อ ซอยลดอาการเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง เช่น มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ และมะเร็งปอดเนาะจ้า หากมีอาการท้องผูก ขับถ่ายบ่สะดวก กินสับปะรดหลังอาหารเป็นประจำเนาะจ้ะ ซอยทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้น สับปะรดสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆ เนาะ แต่เฮาอย่ากินหลายเด้อจ้ะ มันจะเฮ็ดให้เฮาท้องเสียได้ และนอกจากนี้ที่แตนได้เว้าไปนั่นก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือ ในตัวสับปะรดนี่จะซอยให้เสริมพลังของท่านชายเนาะจ้ะ แต่นี่แตนก็บ่รู้ว่าเสริมแบบใดเนาะ เสริมพลังของท่านชายโดยเฉพาะเนาะ แบบนี้เนาะ เขาว่ามาเนาะ นี่จ้ะ แตนก็ปอกได้สวยงามเนาะจ้ะเนาะ ชิ้นนี้ นี่จ้ะ เนื้อสับปะรดก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เวลาเฮาจะกินก็ดึงออกมาแบบนี้เลยจ้า นี่จ้า สับปะรดหวานฉ่ำ มีประโยชน์มากมายเด้อจ้ะ หาซื้อมากินได้เนาะจ้ะ ราคาก็บ่แพงนำเนาะ ถ้ามักคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แตนนำแหน่เด้อจ้า นี่จ้า อย่างนี้เลย เสิร์ฟเป็นลูกๆ แบบนี้เลยจ้ะ พบกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ